องค์หญิงจอมแผนการ ตอนที่เจ็ด ท่าทีสนิทสนมระหว่างหมิ่นโหรวและเป้ยเหมิงนี้ บังเอิญถูกคุณชายหย่งหยางที่กำลังเดินมาเห็นเข้าจนได้ คุณชายหย่งหยางเป็นหลานปู่ของอิ่นถี พระโอรสองค์ใหญ่ในจักรพรรดิคังซี ซึ่งเป็นพระบิดาของจักรพรรดิยงเจิ้ง เมื่อครั้งแข่งแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทนั้น หย่งหยางถูกถอดออกจากยศและถูกคุมขังตลอดชีวิต เภทภัยตกทอดถึงลูกหลาน ยี่สิบกว่าปีมานี้ลูกหลานไม่ได้ลืมตาอ้าปาก หย่งหยางจึงเติบโตมาในสภาพที่ไม่ได้รับการยกย่องเท่าใดนัก สถานการณ์ของอิ่นถีต่างจากพระอนุชาอิ่นเสียงผู้เป็นอีชินอ๋องมาก เมื่อจักรพรรดิยงเจิ้งได้เสวยราชย์ทรงโปรดปรานพระอนุชาองค์นี้เป็นอย่างยิ่ง โอรสของอีชินอ๋องทุกคนได้รับการแต่งตั้งให้มียศถาบรรดาศักดิ์ ธิดาได้เป็นพระธิดาบุญธรรมในจักรพรรดิยงเจิ้ง จากท่านหญิงก็ได้รับการอวยยศเป็นองค์หญิง แม้เป็นเชื้อสายของจักรพรรดิคังซีเช่นกัน แต่สองตระกูลกลับมีชะตากรรมที่ต่างกันมาก หยงหยางจึงรู้สึกอิจฉาริษยายิ่งนัก ทุกครั้งที่เข้าวังมาหากได้พบหมิ่นหรง ซึ่งอายุน้อยกว่าตนหลายปี ยังต้องคำนับแล้วเรียกนางด้วยความเคารพว่า เสด็จอาหญิงสี่ ทำให้เขายิ่งรู้สึกเกลียดชังหมิ่นหรงมากขึ้น ครั้นจักรพรรดิยงเจิ้งเสด็จสวรรคต จักรพรรดิเฉียนหลงขึ้นครองราชย์ บิดาของหยงหยางได้รับพระราชทานยศคืนดังเดิม หยงหยางซึ่งเป็นหลานปู่ก็ได้เป็นคุณชาย นับแต่นั้นตระกูลก็มีศักดิ์ฐานะสูงขึ้น ย้อนกลับมาดูหมิ่นหลง นางกลับไม่ได้รับความโปรดปรานอย่างสมัยจักรพรรดิยงเจิ้งแล้ว หยงหยางค่อยๆได้รับความไว้วางพระทัยจากจักรพรรดิเฉียนหลง แต่หมิ่นหลงสูญเสียจักรพรรดิยงเจิ้งซึ่งเป็นเสาหลัก อยู่ในระหว่างรอชะตากรรมที่จะพระราชทานให้ไปเป็นเจ้าสาวการเมืองเท่านั้น หยงหยางจึงไม่เห็นหมิ่นหลงอยู่ในสายตาอีกต่อไป อ้าว เสด็จอาหญิงสี่มาที่นี่ได้อย่างไร หยงหยางประเมินหมิ่นโหรวกับเป้ยเหมิงด้วยสายตาแย้มยิ้มมีเลศใน บรรดาท่านชายและคุณชายอื่นที่มากับหยงหยาง เห็นหมิ่นโหรวเข้าก็พากันคำนับ หมิ่นโหรวยิ้มบางๆคำนับตอบทุกคน จากนั้นก็ขวาดตามองหยงหยางแวบหนึ่ง นางไม่ถูกกับหยงหยางมาตั้งแต่เล็ก เวลาพบหน้ากันต่างก็มีสีหน้าเย็นชา หยงหยางแซงคำนับมา นางก็คำนับตอบตามมารยาท แต่หลายปีมานี้นางรู้สึกได้ชัดเจนว่าหยงหยางมีปฏิกิริยาไม่เคารพนางยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แววตานับวันยิ่งดูแคลนนาง บางครั้งถึงกับพูดจาเสียดสี น้ำจะจับตัวเป็นน้ำแข็งหนาถึงสามฉือได้มิใช่มาจากความเย็นเพียงวันเดียว นางตระหนักดีว่าสถานการณ์ของตนเป็นที่ริษยาของหยงหยาง เสียดายว่านางมิใช่คนที่จะยอมให้ผู้ใดมาทำอะไรได้ อย่าว่าแต่นางเองก็ไม่คุ้นกับคนที่ปากอย่างใจอย่าง ภายนอกทำเป็นคนดีแต่คอยหาข้อบกพร่องของคนอื่นเพื่อโจมตีอย่างนี้ คุณชายพบข้าแล้วยังไม่คำนับ หยงหยางเจ้ายังรู้ธรรมเนียมหรือไม่ มินโหรแค้นเสียงหัวเราะเย็นชา นางไม่ชอบวางท่า แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคนอย่างหยงหยาง เห็นทีจะไม่วางท่าไม่ได้ หยงหยางชะงักไปเล็กน้อย คำนับเสด็จอาหญิงสี่ เขากัดฟันพูด มินโหรพยักหน้าอย่างยโส กิริยาเช่นนี้นางทำกับหยงหยางเท่านั้น เป้ยเหมิงซึ่งไม่เคยเห็นนางมีท่าทีแบบนี้ถึงกับมองตาค้าง บรรดาท่านชายและคุณชายทั้งหลายคำนับลาหมิ่นโหรและทยอยเดินออกจากประตูเฉียนชิง ส่วนหยงหยางนั้นพอเดินผ่านเป้ยเหมิงก็แกล้งเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างประเมิน เสด็จอาหญิงสี่กระซิบกระซาบกับองครักษ์ชั้นหนึ่งหน้าประตูเฉียนชิง เกรงว่าท่านจะไม่รู้ธรรมเนียมบ้างกระมัง หยงหยางหัวเราะอย่างเย็นชา คุณชายหยงหยางอย่าได้หาเรื่องเลย ท่านชายหงเซิงฉุดดึงเขาสีหน้าเคร่งขรึม เจ้าคิดแต่จะรอหาเรื่องข้าอย่างนั้นละสิ มินโหรเห็นแววตาเยาะเย้ยของหยงหยางก็โต้กลับ หากเห็นว่าข้าไม่รู้ธรรมเนียม เจ้าก็ไปทูลฟ้องกับฝ่าบาทเอาเองเถิด ไม่จำเป็นต้องมาปากเสียตรงนี้ ข้าหรือจะกล้าไปทูลฟ้องให้เอาโทษเสด็จอาหญิงสี่ อย่าว่าแต่เรื่องอย่างนี้ฟ้องไปก็ไม่มีสาระอันใด หยงหยางยิ้มเย็น ไม่ยอมลดราวาศอก เสด็จอาหญิงสี่ปีนี้ยี่สิบสองชันษาแล้วใช่หรือไม่ สตรีทั่วไปอายุปูนนี้ก็มีลูกมีเต้าไปนานแล้ว แต่พระสวามีของพระองค์ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย เสด็จอาหญิงสี่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวพระทัย เห็นองครักษ์หนุ่มรูปงามก็อดหักห้ามพระทัยไม่ให้เข้าใกล้มิได้ ไม่นับว่ามีโทษใหญ่อะไร ขอเพียงไม่เกิดเรื่องไม่งามขึ้นก็ใช้ได้กระมัง มินโหรกัดริมฝีปาก ความเกรี้ยวโกรธในใจพุ่งขึ้นในแววตา แทบอยากกระโจนเข้าไปกระชากใบหน้าน่ารังเกียจนั้น คุณชายหยงหยางท่านไม่ควรพูดจาไม่สมกับสถานภาพเช่นนี้ เป้ยเหมิงถลึงตามองหยงหยาง พยายามระงับไฟโทสะที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในอก ข้าอยากจะพูดอะไรมันก็เรื่องของข้า เจ้ากล้าสอดมือเข้ายุ่งเกี่ยวหรือ กล้าดีอย่างไร เจ้าถึงพูดกับคุณชายเช่นนี้ หยงหยางเอาความโกรธที่ได้มาจากมินโหรระบายใส่เป้ยเหมิง หยงหยางท่านก็พูดให้น้อยลงหน่อยปะไร ที่นี่คือประตูเฉียนชิง อย่าหาเรื่องต่อไปเลย คุณชายหยงเล่อทนดูต่อไม่ได้จึงรีบเอ่ยเตือน ข้าหาเรื่องอะไรกัน ปมด้อยในใจหยงหยางกำเริบหนัก แกว่งแขนอย่างโกรธเกรี้ยวและด่าว่า พวกท่านไม่เห็นหรือ แค่องครักษ์กระจอกกระจอกยังไม่เห็นคุณชายอย่างข้าอยู่ในสายตา ก็แค่สุนัขเฝ้าบ้านของฝ่าบาท ยังกล้ากำเริบเสิบสาน เจ้าปากดีเกินไปแล้ว มินโรได้ฟังหยงหยางด่าเป้ยเหมิงว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ก็โกรธจนยากที่จะระงับ หมายจะพุ่งเข้าไปตบหน้าเขา หยงหยางขยับตัวหลบอย่างรวดเร็ว ถอยหลังไปหลายก้าว จนชนท่านชายหงเซิงที่อยู่ข้างหลัง เสด็จอาหญิงสี่ทรงป่วยเป็นโรคหลงแล้วกระมัง ถึงได้คิดจะลงมือกับข้าเพียงเพื่อสุนัขเฝ้าบ้านตัวหนึ่ง หยงหยางถลึงตาจ้องมอง กัดฟันยิ้มเย็นชา หุบปาก อย่างเจ้าสิถึงเรียกว่าไม่มีงาช้างออกมาจากปากสุนัข มินโรโกรธจนกระโจนเข้าไปทุบตีหยงหยางอย่างบ้าคลั่ง แม้หยงหยางจะเป็นบุรุษ มีพละกำลังเหนือกว่ามินโร แต่ถึงอย่างไรมินโรก็มีศักดิ์เป็นพระน้องนาง ดังนั้นแม้จะถูกทุบตีก็ได้แต่หลบหลีกไม่กล้าลงมือตอบ คนทั้งหลายเห็นองค์หญิงผู้สูงศักดิ์อาละวาดอย่างคนบ้า ก็ตกใจจนอ้าปากค้างไปชั่วขณะ องค์หญิงโปรดคลายพิโรธเถิด ปฏิกิริยาของเหล่าองครักษ์ไวกว่าหน่อย มีสองสามคนพุ่งเข้าไปช่วยเป้ยเหมิงแยกมินโรกับหยงหยางออกจากกัน เจ้าอยากถามว่าคู่ควรหรือไม่ ใช่หรือไม่ เอาเลย เราไปทูลถามฝ่าบาทพร้อมกัน เจ้าไปถามเลย ทันใดนั้นมินโรก็ฉุดกระชากเสื้อของหยงหยางลากไปข้างหน้า ปล่อยข้านะ หยงหยางได้ฟังว่ามินโรจะลากตนไปหาจักรพรรดิเฉียนหลง ก็ตกใจจนหน้าถอดสี ผลักนางออกด้วยความไม่ตั้งใจ ความที่ตกใจใช้แรงมาก ทำให้มินโรกระเด็นถอยหลังไปหลายก้าว เป้ยเหมิงรีบเข้าไปรับแล้วพยุงนางไว้ก่อนจะล้มลงกับพื้น ยงหยางเหลือบเห็นเข้าก็กวาดตามองทั้งสองอย่างเย็นชา สงบสติขึ้นมาได้ เอาเลย เสด็จอาหญิงสี่ เราไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทพร้อมกัน เขาหันมาใช้สีหน้าทำนองว่าประเดี๋ยวจะมีละครฉากเด็ดให้ดู ยิ้มอย่างมีเลศนัย ข้าก็อยากทูลถามฝ่าบาทเช่นกันว่า เหตุใดเสด็จอาหญิงสี่จึงปกป้ององครักษ์หลวงคนหนึ่งถึงขนาดนี้ มินโรได้ยินดังนั้นก็ผุดตัวขึ้น หากยงหยางพูดจาเหลวไหลใส่ไฟนางกับเป้ยเหมิงต่อหน้าพระพักตร์เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแน่ ข้าก็จะทูลฝ่าบาทว่าเมื่อครู่เจ้าพูดอะไรออกมา คิดว่าฝ่าบาทจะทรงเชื่อใครกันเล่า นางรู้สึกหวาดกลัวแต่แสร้งทำเป็นสงบ ดีเลย เสด็จอาหญิงสี่ เชิญ หยงหยางมีแผนการในใจ ยิ้มเย็นเยียบ สาวเท้าเดินกลับเข้าไปในประตูเฉียนชิง หมิ่นหรงนิ่งตะลึงงัน รู้สึกสับสนอลหม่าน หากต้องทูลความต่อหน้าพระพักตร์นางก็ไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจอันใด แต่หากทำให้เป้ยเหมิงต้องมีภัย นางมิอาจไม่สนใจได้ ระหว่างที่นางไม่รู้จะทำเช่นไรนั้น ก็เห็นเป้ยเหมิงสาวเท้าไปสองก้าว ยื่นมือไปจับข้อมือหยงหยาง บิดอย่างแรง โอ๊ย หยงหยางร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด สีหน้าขาวซีด ปล่อยข้า รีบปล่อยข้า ร้องพลางหันตัวกลับมาเงื้อหมัดจะต่อยเป้ยเหมิง เป้ยเหมิงหลบหมัดที่ไร้กระบวนนั้นอย่างง่ายดาย ปล่อยข้อมือหยงหยาง แล้วโจมตีแผ่นหลังของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว หยงหยางตั้งตัวไม่ทัน ถอยหลังไม่เป็นท่า จากนั้นก็หงายหลังล้มลง บังอาจนัก กล้าลงมือกับข้า หยงหยางคำรามด้วยโทสะ พยายามตะกายขึ้นมา พุ่งหมัดไปที่ใบหน้าของเป้ยเหมิงอย่างโกรธแค้น หยงหยางเป็นราชนิกูลผู้ไม่เคยเรียนวิทยายุทธ ทั้งไม่เคยตีรันฟันแทงกับใคร ยามนี้มาต่อสู้กับเป้ยเหมิง ซึ่งเป็นองครักษ์หลวงก็เหมือนเอาไข่ไปกระทบหิน อันที่จริงเป้ยเหมิงไม่คิดจะต่อสู้กับหยงหยาง แต่ถ้อยคำของอีกฝ่ายทำให้เขานึกโกรธขึ้นมา ไฟโทสะที่สุมแน่นในอกระเบิด จึงลงมือกับหยงหยางอย่างอดไม่ได้ ขณะที่หยงหยางพุ่งเข้ามา เป้ยเหมิงก็พลิกฝ่ามือซ้าย จับข้อมือเขาไว้ แล้วทุ่มเหวี่ยงออกไป หยงหยางกระเด็นไป ด้านหลังของศีรษะกระแทกถูกเสา เจ็บร้าวไปถึงกระดูก ร้องครวญครางอยู่กับพื้น หอบหายใจไม่หยุด พูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียว คุณชายหยงหยาง คนทั้งหลายพากันหน้าเปลี่ยนสี รีบเข้ามาดูอาการของหยงหยาง เป้ยเหมิง ท่านทำอะไรลงไป เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เหล่าองครักษ์มองเป้ยเหมิงอย่างตำหนิ เป้ยเหมิงกัดฟันอย่างหงุดหงิด เขาไม่นึกว่าตัวเองจะพลั้งมือทำร้ายคุณชายหยงหยาง ข้อหาทำร้ายคุณชายนั้นไม่เบาทีเดียว เห็นท่าชะตากรรมของเขาต้องไม่แคล้วถูกลดตำแหน่ง คุณชายหยงหยาง ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ต้องพาท่านไปให้หมอหลวงดูอาการหรือไม่ ท่านชายหงเซิงเห็นศีรษะด้านหลังของหยงหยางปูดเป็นก้อนใหญ่ ก็ขมวดคิ้วถาม ต้องสิ เป้ยเหมิง เจ้าทำร้ายข้า ข้าจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไว้แน่ ข้าจะต้องไล่เจ้าไปจากวังหลวงให้จงได้ หยงหยางคลำก้อนบวมที่ศีรษะด้านหลัง ถลึงตามองเป้ยเหมิงอย่างโกรธแค้น มินโรมองเป้ยเหมิงที่มีสีหน้าเรียบเฉยอย่างไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรดี นางกัดริมฝีปากแน่นด้วยความไม่สบายใจ เป้ยเหมิงสูดลมหายใจยาว ไม่ได้ขอให้ละเว้นโทษ เพียงมองหยงหยางอย่างสงบ หยงหยาง เรื่องเมื่อครู่ท่านก็มีส่วนผิดอยู่ ท่านชายหงเซิงถอนใจแล้วกล่าวเตือน ท่านด่าองครักษ์หลวงว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้านของฝ่าบาท แต่ท่านคิดหรือไม่ว่าจะตีสุนัขก็ต้องดูเสียก่อนว่าเจ้าของนั้นเป็นใคร ข้าว่าหากเรื่องนี้รู้ถึงฝ่าบาท คงจะไม่เป็นผลดีกับท่านนัก ข้าก็คิดเช่นนั้น คุณชายหยงเล่อกล่าวเตือนอีกคน ข้าบอกแต่แรกแล้วว่าอย่าหาเรื่อง ท่านกลับเสียดสีเสด็จอาหญิงสี่อยู่นั่นแหละ ซ้ำยังด่าองครักษ์หลวงไปด้วย เท่ากับว่าไม่ให้เกียรติฝ่าบาท หยงหยางบัดเดียวสีหน้าเขียวค้ำ บัดเดียวกลายเป็นขาวซีด ลูบศีรษะด้านหลังไม่เอ่ยวาจา หยงหยาง หากเจ้าไม่เอาความเป้ยเหมิง ข้าก็จะไม่เอาความเจ้า ขอให้เรื่องสิ้นสุดกันเท่านี้เถิด มินโรยอมถอยให้ก่อน เพราะไม่อยากให้เป้ยเหมิงเดือดร้อน ข้าบาดเจ็บขนาดนี้จะให้เรื่องสิ้นสุดกันเท่านี้ได้อย่างไร หยงหยางโต้อย่างไม่ยอมแพ้ คุณชายหยงหยาง เสด็จอาหญิงสี่ตรัสแล้วว่าจะไม่เอาความท่าน ท่านยังไม่รู้สำนึกอีก คุณชายหยงเล่อบิดเนื้อหยงหยางครั้งหนึ่ง คุณชายหยงหยาง ลองคิดให้ถี่ถ้วนเถิด ฝ่าบาทเพิ่งคืนยศให้บิดาท่านไม่นาน ท่านอย่าได้ผลีผลามวู่วามจนทำให้บิดาต้องเดือดร้อนเลย ท่านชายหงเซิงตบไหล่เขาพร้อมกล่าวเสียงเบา วาจานี้กล่าวถูกจุด หยงหยางได้แต่ปิดปากเงียบ ในเมื่ออาการไม่สาหัสก็กลับไปพักเถิด อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ท่านชายหงเซิงเกลี้ยกล่อมต่อไป หยงหยางระงับไฟโทสะ ถลึงตามองเป้ยเหมิง ลุกขึ้นแล้วเดินออกจากประตูเฉียนชิงอย่างโกรธแค้น เอาล่ะ หมดเรื่องแล้ว ทุกคนแยกย้ายกันไปเถิด ท่านชายหงเซิงโบกมือ หันกายกลับมาค้อมคำนับหมิ่นโหรด้วยความเคารพ ข้าขอทูลลา เชิญองค์หญิงกลับตำหนักเถิด ท่านชายหงเซิง ขอบคุณมาก หมิ่นโหรพยักหน้าน้อยๆ คนทั้งหลายค่อยๆแยกย้ายกันไป ครั้นหันกลับมา หมิ่นโหรก็เห็นเป้ยเหมิงเดินออกจากประตูเฉียนชิงด้วยสีหน้าเงียบขรึม เขายืนนิ่งอยู่มุมหนึ่ง ไม่สนใจผู้ใด นางรู้สึกได้ว่าคำด่าทอด้วยความโกรธของหยงหยางนั้น ทำร้ายความรู้สึกของเป้ยเหมิงไม่น้อย นางมองตามเงาหลังของเขา รู้สึกขมฝาดในลำคอ ความโกรธแค้นที่ยากอธิบายได้อัดแน่นอยู่ในทรวงอก จบตอนที่เจ็ดแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป